AB
Trainee สวัสดีครับพวกเรา AB Trainee ครับ
สวัสดีครับพวกเรา AB Trainee ครับ ครับผมวันนี้ที่รอคอยมาแล้วนะครับ ทุกคนกับการ reaction trailer ตัวเต็มของ Wicked ภาค 2 นี่นะครับผมจากการที่เรา reaction ไปเมื่อครั้งก่อนนะคะที่ reaction ของตัวอันเก่าภาค 1 และภาค 2 แล้วก็ตัวเพลงด้วยนะครับผมวันนี้เขาออกมาแล้วครับกับ trailer ตัวเต็มของ Wicked ภาค 2 มาดูกันว่าแบบเขาจะโปรยในเรื่องประมาณไหนกัน ไม่ต้องช้าไปดูดีกว่าครับทุกคน
ไปกันเลย
ต่อจากความเดิมรอบที่แล้วเนาะ
Yes นี่ไง
เป็น official trailer
It's more important than ever
อือหือ
that you lift everyone's spirits.
ตะการตามากเลยอะ
As only you can.
Does that do what I think it does?
นี่
No way! I'm obsessulated.
Your mom really sells it.
วิ
แล้วเหมือนเขากลายเป็นแบบ princess ของที่นี่ไปเลยอ่ะ
อืม
กลายเป็นแบบ คนอุ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
Wicked Witch
Universal อ๋อ อันนี้คือตัวร้ายเหรอ
All you want, but you have no real power.
คนลุก
เฮ้ย
ไฮโนนโหดมาก
I'm a public figure now. People expect
อย่างที่ผมบอกตั้งแต่คลิปแล้วนะผมชอบ
Encouraging.
You can't resist this.
You could.
You know we could.
There's a house, and it's flying through the sky. I'm off to see the wizard.
Bring me room of Wicked Witch of the West. So I give proof she said.
Stop this. It's gone too far. Elphaba, they're coming for you.
Just look at me. Not with your eyes, with theirs.
I've heard it said
Oh my god.
อาลีก็คืออาลี
Oh my god. Oh my god.
คนลุกอะ
Here's the plan. I have no plan.
Well, I do.
Oh, thank God.
Haven't you heard? I'm a wicked witch of the West.
As it passes, it seems like a seed by the sky, there in the distance.
This is the work of the Wicked Witch.
Who can say Nothing changed for the better. Because I knew you.
Please talk to me.
Because I knew you. Because I knew you. I have been changed. Think of what we could do together. For good.
Oh my
ดี
มาก
คือตอนนี้อะไรปะอยากฟังเพลงเต็มๆ
ดี
ใช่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 
แล้วคือแบบ แค่เปิดมาก็ดีแล้วอ่ะแบบดีมากอ่ะ
อืม
จริง คือนี่คาดเดาเนื้อเรื่องนะจากการดู teaser trailer นะครับ รู้สึกว่ามันเหมือนมันเห็นว่ามันมีฉากที่เขาสู้กันสองคน
อืม
อืม
ไม่รู้ว่าสู้กันแบบด้วยความเต็มใจหรือสู้กันเพราะแบบโดนอะไรมาหรือเปล่า เพราะว่าเห็นว่า
อืม
อืม
คือภาคที่แล้วอะครับที่จริงอ่ะคือเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขาต้องแบบแยกกันไปตามคนละเส้นทางใช่ไหมทีเนี้ยเหมือนเขากลับมาเจอกันแต่อยู่ดีเฮ้ยมาสู้กันได้ไงแล้วอยู่ดีก็มารักกันหรือจริงการต่อสู้นี้มันเป็นการที่แบบ
อืม อืม
จำใจทำไม่อยากทำแต่ทำเพราะหน้าที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่า
อืมอืม
เห็นตัวกลินดาใช่ไหมครับตัวที่เป็น princess เนี่ยตัวสีชมพูตัวอารี
อืมอืม
นาเนี่ย เขาก็แบบได้ขึ้นเป็น princess ของเมืองเมืองนั้นแล้วไม่รู้ว่าแบบจะโดน
อืม
force โดนสั่งอะไรไหมแบบว่าเฮ้ย you ต้องไปทำลาย Wicked ทำลายแม่มดนะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่
อืม
ตัวใจแบบกลินดาอาจจะไม่อยากทำก็ได้ ไซไฟรู้สึกว่า CG อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะนะครับที่จริงเขาดีอยู่แล้วล่ะแต่แบบรู้สึกว่ามันเต็มมากขึ้น
อืม มันเต็ม
โหแบบฉากแบบ
มันแฟนซีเนาะ
ไม่เอาจริงๆผมรู้สึกว่า
จริง
หรือจริงๆแล้วอ่ะเขาแค่ลบกันแค่แบบ
อืม
แค่เบื้องหน้าหรือเปล่า
เออเออ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนหลังๆอ่ะมันจะมีแบบเขาไม่ได้จริงๆเขาไม่ได้แบบรังเกียจกันนะ
อืม
อืม
เขาดูแบบรักกันมากอ่ะ
อืม
แต่เหมือนมันมีแบบอะไรบางอย่างอ่ะเหมือน
อืม
feel แบบเหตุผลทางการเมืองในเรื่องหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเออที่
เออเออ
อืม
ทำให้เขาต้องแบบเป็นศัตรูกันหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนชาวบ้านจะแบบไม่ชอบ
อืม
อืม
ไม่ชอบที่แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ witch เหรอครับ
เออไม่ชอบแบบแม่มดเพราะว่าแบบเขาเกิดมาเป็นตัวประหลาดที่แบบชาวบ้านเขาละหากันว่าเป็นเพราะเป็นตัวเขียวตัวประหลาด
แม่มด
อ่า
ของหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เหมือนแบบเหมือนกดคนนี้ลงเพื่อชูอีกคนหนึ่งขึ้นอะไรอย่างนั้นแทนเลย
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าฉากที่สู้กันอาจจะเป็นฉากปิดก็ได้แบบสุดท้ายอาจจะเป็นเพื่อนกันมาตลอดแต่สุดท้ายก็มาสู้กันตอนจบ
อืม อืม
ก็ได้ มันเป็นไปได้หมดเลยอ่ะคือตอนนี้เรายัง
อืม
ยังไม่รู้
ไม่เข้าใจว่า เขาต่อสู้กันเพราะอะไรหรือเพราะบังหน้าไหมหรือที่จริงเขาต่อสู้กันจริงหรือเขาแตกหักกันจริงๆนะฮะ
อืม
ต้องไปรอติดตามเนาะ
จริงต้องลองติดตาม
แต่ใดๆก็คือไอ้ตรงที่มันเป็นอะไรอะที่มันเป็นกรงขังแล้วก็อะไรขังสัตว์ไว้อะเหมือนเป็น feel แบบคาทาสอะ
อืมอืมอืม
อ่
อ่าอ่า
ตรงนั้นอะที่จะมีอะไรนะครับที่เป็นแม่มดอะ
า
อืมอืม
ตอนนั้นเขา up key แบบวู้ขึ้นไปโอ้โหสุดยอด
ใช่
ไฮโนต
มันให้โน้ตเลย
ก็คิดดูในภาคแรกอะเพลงที่เขาแบบปล่อยออกมาหูแบบทุกคนแบบฟังแล้ว
โคตรดีอยากฟังแล้ว
อืม
แบบตรึงมากแล้วคิดดูว่าภาคสองแค่เปิดแบบเปลยมานิดเดียวอะ
นี่ นี่แค่แบบฟังนิดเดียวอ่ะ
เออยังแบบ
อยากฟังแล้ว
คนลุกแล้วอ่ะ
จริงอยากดู
คืออยากดูแล้วอยากดูแล้วตอนเนี้ย
MV แล้ว มันน่าจะแบบ
อืม
โอ้ยขนลุก <laughs> โอเคครับ ก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับ กับการ reaction trailer ครับของ Wicked ภาค 2 นะครับผมก็สนุกมาก ๆ เลยนะฮะแบบว่าลุ้นมาก ๆ เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภาค
อืม
2 นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะครับผมที่ Wicked 2 ที่โรงภาพยนตร์ทุกที่
ทุกโรงภาพยนตร์เนอะอืม
ใช่ครับผมอย่าลืมไปติดตามกันนะครับผมก็
อืม
วันนี้ครับผมถ้าใครอยากให้ reaction เพลง MV หรือ trailer อะไรก็ตามเนี่ย สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
yes แล้วก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe
แชร์แล้วก็กด subscribe
Subscribe
ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาด
สำคัญเลยกด Subscribe และกดกระดิ่ง
ใช่
และอย่าลืมนะครับ
ถูก
ติดตามพวกเราผ่านช่องทางข้างบน ไม่ว่าจะเป็นอจอเราพูดชื่อเต็มได้ไหม
นี่ ใช่ Instagram นะครับ
โอเค
แล้วก็ TikTok YouTube ได้หมดเลยนะครับทุกคนโอเค
TikTok YouTube คร
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนไป
ับ
บ๊ายบายฮะ
แล้วนะครับบ๊ายบาย
อ่ะเราต้องไปไหว้พร้อมกันด้วย